สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วในที่สุด Skibidi Toilet EP 96 part 3 ของคุณ Virlance ก็ได้มาถึงแล้วครับ ขอบอกเลยว่าตอนนี้มันจัดๆเลยครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ กับจักรวาลของคุณ Virlance เปิดฉากมา เราจะคงอยู่กับฉากของไตรไททันชมพู ต่อจาก part 2ครับ พอมาถึงมันก็ได้คำรามใส่กล้องของ Point of View Large Cameraman ไปเต็มๆ มาถึงตัวของ Point of View Large Cameraman ก็เลยเอาปืนยิงจรวด ยิงใส่เจ้าไตรไททันชมพูครับ แต่ทว่าตัวของลูกสมุนไตรไททันชมพู สามารถมารับกระสุนเอาไว้ได้แทนครับ ตัวของ Large Speakerman ก็พยายามใช้คลื่นโซนิกปล่อยมีดออกไป แต่ตัวของ Point of View Large Cameraman เห็นระเบิดที่กำลังจะลงมาก็เลยบินหนีทันที และแรงระเบิดในครั้งนี้ทำให้ตัวของ Large Speakerman ตุยเย่ไปในทันทีครับ ทันทีที่ตัวของ Point of View Large Cameraman ลอยอยู่เหนือฟ้า ก็ได้มีเจ้าเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ที่โดนไตรไททันชมพูควบคุมบินมาจ่อที่หน้าของ Point of View Large Cameraman ครับ Point of View Large Cameraman ก็เลยเอาขาคู่ถีบดวงตาของเจ้าเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ซะเลย นี่นะและพอถีบเข้าไปครับ ตาของเจ้าเฮลิคอปเตอร์ Skibidi Toilet ก็ได้มีน้ำสีเขียวออกมาจากตรงดวงตาด้วยฮะ จังหวะนี้เรียกได้ว่าอี แต่แล้วตาข้างที่โดนถีบก็กลับมาเป็นสีดำด้วยครับ ก่อนที่มันจะร่วงหล่นลงไป ตูม และตัวของ Point of View Large Cameraman ก็ได้หันไปหาตัวของ Skibidi Toilet หญิง ที่โดนควบคุมโดยไตรไททันสีชมพูครับ ซึ่งตัวของ Skibidi Toilet หญิงนั้นกำลังต่อสู้อยู่กับ Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งครับ Point of View Large Cameraman เห็นจังหวะดี ก็เลยบินไปอยู่บนดาดฟ้า เพื่อดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ก่อนที่เขาจะ reload ที่ยิงจรวดเพื่อยิงต่อ ทันใดนั้น ตัวของ Skibidi Toilet หญิงที่โดนควบคุม ก็จับตัวของ Skibidi Toilet กดเอาไว้ ใช่แล้ว เธอจับ Skibidi Toilet กดลง เพื่อหัวหน้าอย่างไตรไททันชมพูนั่นเอง เจ้าไตรไททันก็ได้เดินมาพร้อมกับพ่นน้ำชมพูออกมาใส่เจ้า Skibidi Toilet ครับเรียกได้ว่าอร่อยกันเลยทีนี้ ทันใดนั้นตัวของ Skibidi Toilet ที่โดนกดเอาไว้ ก็จะมีตาเป็นสีชมพู และหมายความว่าตัวของ Skibidi Toilet ตัวนี้ก็โดนไตรไททันสีชมพู ควบคุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ พวกมันหันมาหา Point of View Large Cameraman และพยายามที่จะจู่โจมตัวของ Point of View Large Cameraman ครับ แต่ตัวของ Point of View Large Cameraman ของเราก็สวนไปด้วยปืนยิงจรวดซะเลย เอานี่ไปกินซะ ตูม เจ้า Skibidi Toilet ก็ถึงกับร่วงลงอยู่ต่อหน้า Point of View Cameraman เลยครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตดีๆ ในตอนแรกมันจะยังไม่ตาย แต่ก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ ตัวของมันค่อยๆ ปิดตาลงและตายในที่สุด ทันใดนั้น เราจะได้เห็นตัวของ Point of View Large Cameraman หยิบมือถือขึ้นมา โดยที่ตัวของมือถือจะเขียนว่าปริมาณตัวอย่างที่รวบรวมเผ่าไตเอเดียนได้เพียงพอแล้ว ต้องการส่งสัญญาณไปให้ศูนย์บัญชาการใช่หรือไม่ ตัวของ Point of View Large Cameraman ก็ได้กดปุ่มส่งสัญญาณทันทีครับ แต่ทว่าจะส่งทันทีแบบกดปุ๊บส่งปั๊บเลยก็ไม่ได้ ต้องมานั่งรอให้เต็มก่อนอีก สงสัยไฟล์จะใหญ่ครับ แถมในมือถือยังเขียนว่าห้ามปิดอุปกรณ์ในระหว่างที่ส่งสัญญาณ ทันใดนั้นเจ Skibidi Toilet หญิง ก็ได้คืบคลานเข้ามาหาตัวของ Point of View Large Cameraman เลยครับ ตัวของ Point of View Large Cameraman ก็เลยหยิบที่ยิงจรวดขึ้นมา แต่ไม่ได้หยิบขึ้นมาสู้นะครับ หยิบขึ้นมาโยนทิ้ง เพราะน้ำหนักจะได้เบาๆ และเขาจะได้หนีมุดผ่านอะไรสักอย่างครับ คือผมเดาว่าตัวของที่ยิงจรวดอาจจะไม่เหลือกระสุนแล้วนะ แต่แล้วเจ Skibidi Toilet หญิงที่มีกรงเล็บก็ได้ตามมาแบบไม่หยุดหย่อนเลยฮะ ตัวของ Point of View Last Cameraman ก็เลยหนีต่อ แต่ชะอ้าว พอหนีมาแล้วหันหลังไปก็เจอกับเจ Skibidi Toilet หญิงอีก อะไรกันครับเนี่ย จะหนีไปไหนจ้าตัวเอง Point of View Last Cameraman ก็เลยบินไปที่ถนน ก่อนที่เขาจะหยิบมือถือขึ้นมา พร้อมกับอ่านข้อความที่เขียนว่า ส่งไปแล้ว 79% ก่อนที่เขาจะเห็นว่าในเบื้องหน้าของเขา Point of View Last Cameraman ก็ได้เจอกับ Strider Skibidi Toilet ขนาดใหญ่ ที่กำลังไฟอยู่กับเจ้า Skibidi Toilet ที่โดนไตไททันชมพูควบคุมครับ เจ้า Skibidi Toilet ที่โดนไตไททันควบคุม ก็ยิงใส่ Strider Skibidi Toilet ไปหลายดอกเลยครับ แต่สุดท้ายก็เจอเจ้า Strider Skibidi Toilet ยิงสวน ก่อนจะเอาขาเสียบหน้าตุยเย่ไป ในขณะเดียวกันเจ้า Strider Skibidi Toilet ก็หันมามอง Point of View Last Cameraman ครับ แต่แล้วเจ้า Strider Skibidi Toilet ก็โดนยิงเข้าที่หัวอย่างจัง และคนที่ยิงก็คือ Skibidi Toilet หญิง เจ้าเก่าเจ้าเดิมนั่นเอง เธอมาล็อกตัวของ Strider Skibidi Toilet เอาไว้ ก่อนที่ไตไททันสีชมพูจะพ่นน้ำสีชมพูออกมา เรียบร้อย ลมควันเข้าสิงเสร็จสิ้น คราวนี้ Skibidi Toilet หญิงก็เดินมาหา Point of View Cameraman อย่างเร็วเลยครับ ตัวของ Point of View Last Cameraman ก็ได้ดูมือถือของเขาอีกที ก่อนที่จะพบว่าตัวของเขาได้ส่งไปแล้ว 98% เหลือเพียงแค่ 2% เท่านั้น ภารกิจของเขาก็จะสำเร็จ ตัวของ Point of View Last Cameraman ก็ไม่รอช้าครับ ตัวของเขาก็เลยบินหนีเข้าไปในอุโมงค์ขนาดยักษ์เพื่อที่จะทำให้ภารกิจของเขาสำเร็จ เขาก็ได้ลงจอดในอุโมงค์ หลังจากนั้นตัวของเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วพบว่ามันสำเร็จไปแล้ว 99% เหลืออีกเพียงแค่ 1% เท่านั้น แล้วในขณะนั้นเจ้า Skibidi Toilet หญิงก็ได้พุ่งเข้ามาพอดี แต่ก็ไม่ทันแหละครับ ตัวของ Point of View Last Cameraman ได้ทำภารกิจสำเร็จ เขาได้ส่งตัวอย่างไปเป็นที่เรียบร้อย เขาก็กดไลค์ให้กับ Skibidi Toilet หญิงครับ ตัวทำภารกิจเสร็จแล้วโว้ย เข้ามาเลย ก่อนที่จะตูมโดนบี้ตุยเย่ไป ตัดภาพกลับไปที่ศูนย์บัญชาการ ตัวของคนในศูนย์บัญชาการหลักก็จะได้รับข้อความอย่างได้รับตัวอย่างใหม่แล้ว ซึ่งมันก็คือตัวของ Point of View Last Cameraman ที่ได้พลีชีพเพื่อภารกิจนั่นเองที่ส่งมาให้ ตัวของ Computer Woman ก็ได้บอกว่า ดูเหมือนว่าหนึ่งใน Cameraman จะสามารถเก็บตัวอย่างจากพวกไตเอเดียนได้ตัวหนึ่งสินะ ฉันจะ run มันผ่านระบบของพวกเรา และจะได้วิเคราะห์โครงสร้างตัวอย่างที่เราได้มา มันคงใช้เวลาไม่กี่วินาทีหรอก ตัวของคอมพิวเตอร์แมนก็ทำหน้างงงวยฮะ ฉันยังไม่เข้าใจเลยว่าพวกเขามาที่นี่เร็วขนาดนี้ได้ยังไง เจ้าไตไททันเพียงแค่หลุดจากการควบคุมของเราไปแค่แป๊บเดียวเอง ซึ่งตัวของคอมพิวเตอร์แมนจะสื่อประมาณว่าทำไมไตไททันเรียกพวกมันเร็วจังนั่นเองครับ ตัวของคอมพิวเตอร์วูแมนก็สวนกลับมาครับ ไม่หรอก นายยังไม่เข้าใจ ระหว่างที่พวกเราโดนเนรเทศอยู่ ฉันได้เฝ้าจับตาคลื่นวิทยุที่อยู่ในระยะที่เอื้อมถึงได้ และได้รับสัญญาณที่แปลกประหลาดหลายครั้งหลายคราว มันแปลกเพราะว่าตัวของสัญญาณได้พุ่งไปหาในห้วงลึกของอวกาศ จนถึงตอนนี้ ฉันคิดว่าเป็นเพียงสัญญาณที่พวกพันธมิตรส่งขอความช่วยเหลือไปผิดทิศทางเท่านั้น แต่ฉันก็คาดเดาผิดไป จริงๆแล้วก่อนที่พวกไตเอเดียนจะมาฉันได้รับสัญญาณแบบเดียวกันจากไตไททันเจ้าไตไททันมันเริ่มส่งสัญญาณไปหาดาวบ้านเกิดตั้งแต่วันที่มันโดนปลดปล่อยพลังแบบเต็มพิกัดแล้วมันใช้ช่วงเวลาทุกช่วงเวลาที่มันมีสติกลับมาถึงแม้จะน้อยนิดแต่มันก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือพวกมันเดินทางมาหาพวกเราตั้งนานแล้วพวกเราก็แค่ไม่รู้เท่านั้นเองและเรื่องก็ได้จบลงไปสรุปก็คือถ้าเพื่อนๆจำได้ในตอนที่ 83 มันจะมีช่วงหนึ่งที่กลุ่มพันธมิตรได้ปลดปล่อยพลังขั้นสุดของไตไททันออกมาและพวกเขาก็คิดกันอยู่นานเลยครับว่าจะปลดปล่อยไตไททันพลังงานสูงขึ้นมาไหมเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเขารู้อยู่แล้วว่ามันอันตรายครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจร่วมกันพวกเขาตัดสินใจจะปลดปล่อยไตไททันขั้นสูงสุดและตั้งแต่ในตอนนั้นเองไตไททันก็เริ่มส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือจากดาวบ้านเกิดในทุกๆครั้งที่ตัวของไตไททันได้มีสติขึ้นมาในช่วงเวลานิดเดียวโอ้โหถ้าแบบนี้อิบอายแน่นอนครับผมว่าอีกไม่นานมันจะกลายเป็นศึกสงครามที่ไตไททันสู้กับพวกไททันคลาสสิกอย่าง titan cameraman titan speakerman และ titan tvman แน่นอนครับเพียงแต่ว่าอีกไม่นานเกินรอผมว่าเราน่าจะใกล้ได้เห็นตัวของไททันคอมพิวเตอร์แมนจากจักรวาลของคุณ Virlance อย่างแน่นอนเลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ